ตอกเล็กไว้โยงเชือกแล้วครับนะ โยงไอ้สายเชือกราวไอ้เบ็ดราว ผมเดินสายเชือกแล้ว นะครับเตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่อแล้วทีนี้ เอาแล้วผูกเบ็ดแล้ว ผูกเบ็ดใส่ไอ้ห่วงที่ทำไว้ใช่ไหมดิ ครับคันแรกแหกหมานครับ ใส่ลูกเหยื่อแล้วเกาะปูแล้ว วางลงเดินก็พื้นปูนเลยมันเป็นแผ่นปูนฝายเก่าครับ หย่อนแล้วเรียบร้อยหนึ่งคันครับ ครับคันสองเริ่มครับ มือไม่วางปากกัดช่วย <laughs> หย่อนเบ็ดครับ ตึบมาแล้ว ครับผม12 คัน12 เชือกกันเนาะ12 คันเนาะเรียกคันเนาะ ครับคันสามเริ่ม หย่อนปูลงแล้วครับ ไปครับผมคันสุดท้ายครับรอชมผลงานครับผมมันหมานครับ